มันเจ็บในความค้างคา อันนี้เป็นเพลงแรกที่หนูร้องแบบอัด เลยที่แบบไปในสตูแบบสตูจริงๆอะแล้วเขานัดหนูอัดเช้าแล้วเสียงหนูอู้อี้แบบอู้อี้มาก เฮ้ย ทุกคนมาดูอะไรจากหนูอะคือหนูไม่ไม่ไม่มีอะไรให้ทุกคนดูนอกจากความเด๋อและการร้องเพลงของหนูอะ เอาเรียบเอาเป็นว่ามาแจกความสดใสให้กับ story คนที่เล่นด้วยและกับกับเออเขาเรียกว่าอะไรกับเพื่อนเพื่อนเพื่อนในแก๊งแล้วกันเนาะ มาหนูจะร้องเพลงนี้ให้ฟัง ไม่มีสิทธิ์ครอบครองสักเสี้ยว
ไม่เจอบ้านนะจบปูนเนี่ย
หัวใจไปเก็บล็อกอีกเลย
เฮ้ยใจเย็นดิ ยังบทไม่ครบเลย
มันจะไม่ทันแล้ว
อีกตั้งแปดนาที
แต่คุยแค่ไหนถึงจะได้ขอ
โทษครับ
ยังหรือเป็นแค่ฉันที่จริงจังจนกลายเป็นรักเธอ ความรักข้างข้างข้างกลางช่วยเหลือเธอให้ฉันเธอ มันเจ็บในความค้างคา อันนี้เป็นเพลงแรกที่หนูร้องแบบอัด เลยที่แบบไปในสตูแบบสตูจริงๆอะ <coughs> เพลงเมื่อกี้นะมันก็เลยเสียงแล้วเขานัดหนูอัดเช้าแล้วเสียงหนูอู้อี้แบบอู้อี้มาก เอ๊ะ เอ๊ะ พี่เขาเป็นใครอะทุกคน ขอบคุณนะคะ สามเดือน in advance หนูถามจริง ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะ ถึงหนูจะไม่รู้ว่าพี่เป็นใครแต่ขอบคุณว่าค่ะ <laughs> ใช่ พี่พี่มั่นใจแล้วว่าหนูจะมาทุกเดือน <laughs> ขอโทษ
ไม่น่าเหลือละ
หนูอ่ะงั้นหนูจะหนูจะมาบ่อยๆแหละหนูอ่ะ <coughs> เพิ่งไปจัดตารางตัวเองมาแล้วหนูแค่คิดว่า
เฮ้ย
mainly หลักๆแล้วอ่ะอย่างน้อยหนูจะมา stream อาทิตย์ละสามวันถ้าเป็นไม่ได้ก็จะเป็นศุกร์เสาร์อาทิตย์ เพราะวันศุกร์อ่ะหนู work from home ใช่ไหม มันก็แบบเออมา stream ได้นานอะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าสมมติว่าวันไหนที่มันเป็นวันธรรมดาแล้วอีกวันหนึ่งหนูต้องไปออฟฟิศอย่างเงี้ยหนูก็จะแบบ เออมาแล้วก็ลงเที่ยงคืนอะไรเงี้ยถ้าสมมติว่าแบบมาได้นะอืมแต่ว่า mainly ก็คือจะหลักๆก็คือกะกะจะว่าจะเป็นสามวันต่ออาทิตย์นะคะ mainly น่าจะศุกร์เสาร์อาทิตย์แหละ ประมาณนี้ แต่ถ้าอาทิตย์ไหนไม่มาก็จะแจ้งล่วงหน้าหรือว่าอาจจะแบบไปอัปเดตเพจให้บ่อยขึ้น แล้วก็ถ้าสมมติว่า <coughs> mainly ถ้า FiveM อ่ะจะ stream ใน Twitch เป็นหลักค่ะ แต่ว่าถ้าเป็น Dead by หรือว่า อาร์ โอ วี อย่างเงี้ยจะ stream ควบคู่สองแพลตฟอร์มก็คือจะเป็นใน Twitch กับ TikTok อืม ประมาณนี้ ให้ความสุขคนดูพอแล้วครับจริงเหรอคะ มาดูทุกคนมาดูอะไรจากหนูอ่ะ คือหนูไม่ไม่ไม่มีอะไรให้ทุกคนดูนอกจากความเด๋อและการร้องเพลงของหนูอ่ะ นอกนั้นหนูก็ไม่มีอะไรแหละ สตอลง story หนูก็แบบ หนูเล่นอะไรไม่เป็นเลยอ่ะเข้าใจปะหนูมันเป็นแบบเหมือนเป็นตัวถ่วงของแก๊งอ่ะ เอาเรียบเอาเป็นว่ามาแจกความสดใสให้กับ story คนที่เล่นด้วยและกับ กับเออเขาเรียกว่าอะไรกับเพื่อนเพื่อนเพื่อนในแก๊งแล้วกันเนาะ
จกเลย ซ่อมรถรอ
<laughs> นั่น แล้วหนูไม่เก็บ lockpick นะ lockpick อยู่ในรถ
อย่าไปกลัวอย่าไปกลัวอยู่แล้วไม่เคยกลัวอยู่แล้ว
เขาเรียกว่าหมัดมวยไม่เป็น ขอแจกความน่ารักไปละกันนะคะ เงี้ย <coughs> ได้เลยเพลงอะไรก็ได้หนึ่งเพลงใช่ไหมหนูร้องให้ฟัง ในกลางดึกคืนหนึ่งฉันฝันถึงเธอ ภาพเธอ ยังคง จบไหม <laughs> โอ้โหลงมาเช็ดรถซะด้วย
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
<coughs> พี่ขับไปนะหนูขออนุญาตมือสามนาที
เมื่อสามนาทีโอเค
หมายถึงแบบไม่พูดด้วยสามนาที
โอเค เปิดกระเป๋าไว้เลย
ไม่อ่ะ
ก็เดี๋ยวลงไปจกปูนให้
ไม่ไม่หนูจบได้หนูแค่ไม่พูดด้วยสามนาที
โอเค
อืม ไม่ชูกระดาษดีหมดใจเลยที่ฟ้าให้พอรักจริงไม่ได้หรอกอ๋อไม่ใช่เพลงนี้เนาะ อืม อยากหาเพลงน่ารักน่ารักร้องให้ มันชื่อเพลงอะไรนะ ถ้ามันจะกระตุกขนาดนี้อะนะ หนูว่าน่าจะเป็นที่คอมหนูแล้วแหละเพราะตอนนี้คอมหนูมันก็
อย่าไปกลัว
พอมันรันร้อยใช่ป่ะตอนนี้คอมมันกึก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 มันมันช้าไปหมดเลยตอนเนี้ย
ไม่แคสหรอก
<coughs> วาย มาหนูจะร้องเพลงนี้ให้ฟัง เธอ กินอะไรถึงได้น่ารักขนาดนี้ จะไม่ยิ้มเธอดีต่อใจซะเหลือเกิน เกินเลย เธอ ทำอะไรถึงได้ดูดีขนาดนี้ แค่เธอหันมาก็ใจฉันเธอละลาย ไม่ไหวเลย หาทางไม่เจอหลงเธอไปแล้วแล้วใจเธอยังว่างหรือเปล่า ขอจองได้ไหมจองได้ไหมถ้าเธอยังไม่มีใครก็คนนี้ต้องการอะไรฉันยอมหมด ขอจองได้ไหมจองได้ไหมถ้าเธอยังไม่มีใครก็เธอใช้คำว่าน่ารักสิ้นเปลือง ทนไม่ไหวต้องขอจอง สวัสดีค่ะพี่ตัง ที่ยังไม่มีเจ้าของนั้นขอจองเธอได้ไหมฉันน่ะเป็นหวัดเหรอทำให้ฉันติดได้ไงไอ้ทำไม่ทำไม่ไม่รู้เป็นอะไรไอจามันไม่ดีงั้นขอไอจีหน่อยได้ไหม หาทางไม่เจอหลงเธอไปแล้วแล้วใจเธอยังว่างหรือเปล่า ขอจองได้ไหมจองได้ไหมถ้าเธอยังไม่มีใครก็คนนี้ต้องการอะไรฉันยอมหมด ขอจองได้ไหมจองได้ไหมถ้าเธอยังไม่มีใคร ใช้คำว่าน่ารักสิ้นเปลือง ทนไม่ไหวต้องขอจอง ชาดาชาชาดาชาดาชา เมื่อกี้เสียงไม่ถึงอ่ะคอเหนียวไปหมดแล้วกินนมไปเมื่อกี้ หาทางไม่เจอ หลงเธอไปแล้วแล้วใจเธอยังว่างหรือเปล่า ขอจองได้ อ้าว ก็คนนี้ต้องการอะไรฉันยอมมา ขอจองได้ไหมจองได้ไหมถ้าเธอยังไม่มีใครก็เธอใช้คำว่าน่ารักสิ้นเปลือง
เร็วไปเร็วไปเร็วไปเร็ว
ทนไม่ไหวต้องขอจอง
ทันปะเนี่ย กดแล้วแค่นั้นแหละเฮ้ย ไม่ได้แล้วกดก่อนนะ
ชาดาชา ชาดาชาดาชา ขอบคุณครับ ทนไม่ไหวต้องขอจอง <laughs> ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะอุ้ยมีกีฟซับด้วย <laughs> น่าจะต้องไม่น่าจะใช่หนึ่งเพลงแล้วแหละ เดี๋ยวรอ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะ มันไม่มีอะไรทำแล้วก็จะไปเอ้ย เหลือลาย
ละลายโฟจิกเลิฟ
อุ้ยมันมีเสียงด้วยอ่ะ อุ้ยหนูได้ Happy Train ด้วยเหรอ อุ้ยทุกคน you you will have a limit time to earn exclusive emote ว้าว หนูไม่เคยขึ้นอะไรแบบนี้ happy ไอ hype hype train เลยนะ มันมายังไงอะ Oh my oh my god มันคืออะไรเหรอคะทุกคน เฮ้ยมันคืออะไรอ่ะ ตื่นเต้น ไม่เคยพบเคยเห็น ตั้งแต่ stream มาไม่เคยมีอะไรแบบนี้เลยนะรู้ปะ หาเพลงก่อน <coughs> ว้าว <laughs> ขอบคุณสำหรับหกบิตค่ะ หนูจะพยายามมา stream บ่อยๆ ตั้งแต่พรุ่งนี้เป็นต้นไปเลย <laughs> พรุ่งนี้ไปออฟฟิศกลับมาถึงห้องหนูจะขึ้นโกเลย <coughs> หนูจะรีบกินข้าวทำอะไรให้เสร็จแล้วหนูจะมาแบบสามทุ่มเลยโอเคไหม <laughs> เราก็มาเติมน้ำมันไกลเหมือนกันนะเนี่ย
เขาบอกว่าปั๊มนี้แบบน้ำมันดีไง
<sighs> หาพูดเด้อหลังลีไม่เข้านะ
เหมือนกันครับแค่นี้แหละพอแล้วเข้าเลยเยอะ
<laughs>
พีคไทม์มันมีแค่ชั่วโมงเดียวเท่านั้นแหละ
เฮ้ย คือร้อยเปอร์เซ็นต์โอ้ยน่ารักจังขอบคุณค่ะโอ้ยหนูอยากถ่ายไว้อะหนูถ่ายไว้ทันไหมเนี่ย มันจะทันปะ
เกาะถนนดีตั้งแต่เปลี่ยนสีรถมาใหม่เนี่ย
มันคือว่าเลเวลหนึ่ง complete อะ my god หนูจะถ่ายวะเนี่ยโอ้ยมันไม่ทันแล้วอ่ะมันหายไปแล้วอ่ะหายไปแล้วอ่ะเมื่อกี้มันแบบ
เคียงหัวปะเนี่ย
ไม่ทันยังไม่เคลียร์ไม่เคลียร์ขอบคุณที่กดติดตามนะคะ มาหนูหาเพลงก่อน <coughs> มันมีเพลงหนึ่งที่อยากจะลองให้ฟัง มันน่ารักมากแบบมากๆแบบมากๆของมากๆของมากๆหนูบอกแค่นี้อุ้ยไม่เอาเพลงนี้มันมันต้องแบบ มันต้องแบบอยู่เฉยๆอะไปแล้วนะ บ๊ายบาย
โอเลเจอกันฝันดีครับน้องเลิฟ
บายครับ See you tomorrow บ๊ายบายครับพี่ๆ
โอเล
ไม่ใช่หนูพูดวอลมันกดวอลไม่ได้ มาเราไปอยู่หน้านี้กันดีกว่า เราอย่าไปอยู่ตรงอื่นเลย เราอยู่ตรงนี้แหละ เนอะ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  ก็ขึ้นหมดแล้วดิ อันนี้คืออะไรวะ อันนี้คืออะไรอ่ะอ๋อ text box ถูกแล้วปะ งง หนูงงไปหมด หนูอองไปหมดแล้วตอนนี้ และประเด็นคือโลโก้ดาวยั่วยังอยู่อะ <laughs> คิดเอา คิดเอาแล้วกันนะ มา เพลงนี้หนูบอกเลยว่าหนูจะตั้งใจร้องให้ทุกคนฟังนะคะ ถ้ามันแบบไม่ได้เพราะยังไงก็หนูต้อง ขอกราบอภัยมาณที่นี้นะ เพราะหนูก็ค่อนข้างที่จะลืมเนื้อเพลงเหมือนกัน ไม่ใช่เลยหรอก มันเป็นเพลงที่แบบมันน่ารักนะ หนูชอบแต่ว่านั่นแหละ ถ้าหนูร้องผิดเดี๋ยวว่าหนู รักมันคืออะไร รักมันเป็นยังไง มันใช่อาการอุ้งอุ้งหรือเปล่า คิดถึงมันคืออะไร คิดถึงมันเป็นยังไงคืออาการมันจะมางึกใช่ไหม ไม่อยากพูดเลยคำว่ารัก ไม่อยากพูดมันคนนับล้านคนบนโลก ไม่อยากพูดว่าคิดถึงเขาเป็นเป็นมึงงึกมึงงึกคำว่ารักใช้คำว่าอุ้งกันแล้วกัน โอเคไหม จะเข้ามาอ้อนทำเหมือนว่าอุ้งจะเข้ามาตกหัวใจ